มาช่องอาโปชาแนลมาแล้ว
เดี๋ยวครับพบกับช่างอาโปชาแนล
ไหนอาโปอยู่ไหน
มาเดีย
เอาจริงแล้วนะคราวนี้ ไหนนุ้ยไหน
ตอนนี้วิ่งเล่นอยู่
อยู่เล่นที่ไหนครับ
วิ่งเล่นข้างนอกหรือไปวิ่งเล่นที่ห้อง
วันนี้
ไม่ใช่ห้องยิงปืนนะห้องอื่นห้องที่ไปขับรถเล่นอะ
วันนี้เรามัน1-1 Free Fire กันใช่ไหมครับ
ป้าหนูออกแล้วนะหนูออกไปขับรถเล่นแล้ว
เอานี่ไงใครนี่แอบอยู่ตรงเนี้ย ตรงระเบิดเนี่ยเฮ้ยยิงยิงมาดิเฮ้ย เฮ้ยโดนไหม โอ้ย
แตก
มาใหม่ครับเจอแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ เจอแล้วเจอแล้ววิ่งไปไหน นี่ไงเจอแล้วแอบมาแอบมา ยิงใครยิงใคร ยิงไม่โดนแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย มาโดนฟันเนี่ย โดนฟัน เฮ้ยเฮ้ยฟันไม่โดนโอ้ย
ป้าหนูขออยู่นิ่งๆได้ไหม อยู่นิ่งๆไม่หนูให้ป้าอยู่นิ่งๆแล้วหนูจะยิง
ให้ป้าฟันหนูเหรอ ไม่บ้าเหรอ
นะ หนูขอร้อง
นี่ไงมาสู้กันแล้วนี่ไง
หนูขอร้อง
เราลองดูสักกี่มานี่ไปนี่แล้วข้างหลัง โอ้ยหัวแตก
จอกป้า
โอ้ ไม่เอาแล้วนะคราวนี้ป้าไม่ยืนนิ่งแล้วนะ
โอเค
หนูจะล็อกหัวเหรอ
ใช่
หนูสายหัวเหรอเนี่ย
สายเดียวจะปาระเบิดใส่หน้าปาแล้วก็จะตีแล้วก็ปาเตา
เฮ้ยมีคนเข้ามาไหมเนี่ยมันปาระเบิดมาใส่ป้าเมื่อกี้มีคนเข้ามาใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่มันเหลือมีแค่เราสองคนนะ
เหรอ
มันจะมีสามคนได้ไง
เมื่อกี้มันปามาใส่ป้า
อันนั้นหนู
เอาเหรอมันปาใส่ป้า
ยังไม่ได้ปาเลย
ไหนไหนมาดิครับ
อยู่บนบ้าน
เนี่ยป้าใช้แต่ มีดโอเคไหม
สิ
เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยไม่โดนครับ ไม่เป็นไร โอ้ยตายเลย
ถ้าใครตายก็ต้องเพิ่มเลือด
ครับ
ตาเพิ่มเลือดยัง
ป้าเกิดใหม่แล้วเดี๋ยวป้าจะไปฟันเนี่ยเอามีดไปฟันอโปเนี่ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย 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 หยุด
เล่นวิ่งไล่จับไหม
นี่หยุดหยุดนี่ไงฟันแล้ว
ไม่หยุดแล้วพี่เล่นวิ่งไล่จับ
เฮ้ย หยุดหยุด เฮ้ยโดนไหม โดนยัง เฮ้ยไม่โดน หันมายิงหน่อยดิหันมาสู้กันหน่อยดิ
ไม่เอา
เฮ้ย
กลัว
กลัวเหรอกลัวมีดเหรอ จึงถือปืนแต่กลัวมีดเหรอ เฮ้ย เอานี่ไง เฮ้ย ไปวิ่งเร็วจัง ป๊าขอฟันเลยนะโอเคไหม
ไม่เอาไม่งั้นหนูไม่เล่นด้วย
เฮ้ยเอาเอ้ยไม่เล่นเอ้ย